Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด เตรียมทำลายรถยนต์ที่จมน้ำกว่า 1,000 คัน เพื่อเรียกความมั่นใจให้กับประชาชนครับ เจ้าหน้าที่ของบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตรถยนต์ Honda ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำรวจความเรียบร้อยบริเวณลานของศูนย์ส่งมอบรถใหม่หรือ NDC ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ทำลายรถยนต์ Honda ที่จมน้ำโดยจะนำกระบะเหล็กขนาดใหญ่นะครับจำนวน 8 ใบ มาตั้งที่บริเวณลานทำลายรถ พร้อมรถแบ็คโฮ1คัน และรถบีบอัดจากประเทศญี่ปุ่นอีก 1 คัน ส่วนการทำลายรถยนต์ Honda ที่จมน้ำมีตั้งแต่รุ่น Honda City Honda Jazz และ Civic ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับจะเริ่มทำลายรถยนต์ Honda ที่จมน้ำตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป สำหรับรถที่จมน้ำนะครับจากสาเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้มีมากกว่า 1,000 คัน และได้ทยอยทำลายรถไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 1 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามจากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้น บริษัท Honda ไม่มีแผนปลดพนักงาน และยังมีการจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานตามปกติ เนื่องจากมีแผนเปิดการผลิตรถยนต์ใหม่ในช่วงไตรมาสแรก และจะมีแผนขยายตลาดการผลิตรถยนต์เพิ่มด้วยครับ กระทรวงสาธารณสุขก็เตือนประชาชนนะครับดูแลตนเองช่วงหน้าหนาวหลังจากพบผู้เสียชีวิตแล้ว 2 รายครับ นายภาสกรอัครเสวีผู้อำนวยการสำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงสถานการณ์ภัยหนาวที่เกิดขึ้นซึ่งบางพื้นที่มีอุณหภูมิสูง 3-5 องศาเซลเซียสและได้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวว่าจากการตรวจสอบผู้เสียชีวิตในช่วงนี้นะครับ10 รายพบว่า 2 รายเข้าข่ายเสียชีวิตจากภัยหนาวโดยรายแรกอายุ 52 ปีเป็นโรคถุงลมโป่งพองส่วนรายที่2นะครับอายุ 53 ปีเสียชีวิตเนื่องจากการดื่มสุราและสวมเสื้อผ้าไม่มิดชิดดังนั้นจึงอยากเตือนประชาชนนะครับให้ดูแลสุขภาพโดยสวมเสื้อผ้าให้มิดชิดและอย่าออกกำลังกายอย่างหักโหมโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นหอบหืดความดันโลหิตสูงเบาหวานและผู้ที่เสี่ยงจะเป็นโรคปอดบวมนอกจากนี้นะครับควรรับประทานอาหารที่กำลังร้อนๆพร้อมทำร่างกายให้อบอุ่นและอย่าดื่มสุราคลายหนาวครับ สำหรับยอดผู้ป่วยณขณะนี้นะครับพบว่ามีผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทั้งไข้หวัดใหญ่ชนิด A ชนิด B ชนิด RSV และชนิด RDO ไวรัสแต่ไข้หวัดใหญ่ 2009 ลดลงครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะครับเด็กอเมริกันทำสถิติปีนยอดเขาสูงที่สุดในทวีปแอนตาร์กติกาท่ามกลางสภาพอากาศเลวร้ายได้สำเร็จด้วยวัยเพียง 15 ปีครับ จอร์แดนโรเมโรนะครับนักปีนเขาชาวอเมริกันวัย 15 ปีสามารถพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอนตาร์กติกาได้สำเร็จเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยนอกจากเขาจะทำลายสถิติกลายเป็นนักปีนเขาที่อายุน้อยที่สุดในการพิชิตยอดเขาสูงที่สุดในทวีปดังกล่าวได้แล้วเขายังควบสถิติการปีนเป็นนักปีนเขานะครับที่มีอายุน้อยที่สุดที่สามารถพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดทั้ง 7 ทวีปทั่วโลก ไปพร้อมกันด้วยนะครับส่วนเบื้องหลังของความสำเร็จของจอร์แดนนั้นนะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือคุณพ่อของเขาซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานสนับสนุนในการพิชิตยอดเขาต่างๆนั่นเองซึ่งทางคุณพ่อนั้นก็ได้กล่าวถึงสิ่งสำคัญที่ทำให้จอร์แดนประสบความสำเร็จด้วยนะครับว่าเป็นเพราะความอึดของเขาเองครับ หมดเวลาข่าวในช่วงนี้แล้วนะครับติดตามชมข่าวครั้งต่อไปในเวลา 16 นาฬิกาสวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดยยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
แรงน้ำใจ ยิ่งใหญ่ พลังคนไทยยิ่งกว่านั้น เอาแรงของเธอรวมกับฉัน เราร่วมกัน แรงน้ำใจ ยิ่งใหญ่ พลัง คนไทยยิ่งกว่านั้น เอาแรงของเธอรวมกับฉัน
รอบภูมิภาคจากหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ 7 ปีที่แล้วเวลานี้ที่ตรงนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยจากผลของมหันตภัยสึนามิค่ะ วันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 7 ปีที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของการจัดกิจกรรมรำลึกในช่วงเช้ากันก่อนเลยค่ะ ให้เห็นสภาพอากาศในตอนนี้ก่อนนะคะ ที่ป่าตองวันนี้ลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าทะเลนั้นก็ไม่มีคลื่น ซึ่งก็ถือเป็นปกติของทะเลฝั่งอันดามันช่วงนี้ แล้วก็เป็นฤดูการท่องเที่ยวด้วย ส่วนกิจกรรมรำลึกในภาคเช้า ที่หาดป่าตองค่ะ สิ่งที่เน้นก็คือการสร้างองค์ความรู้ให้กับเด็ก ผ่านมหกรรมชวนเด็กไทย เรียนรู้ระหว่างตั้งรับมหันตภัยพิบัติธรรมชาติ ซึ่งระหว่างการเสวนาโมเดลเรียนรู้ภัยพิบัติ ดร.สมิทธรรมสโรจน์ประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ก็ระบุค่ะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องภัยพิบัติขณะนี้ นั่นก็คือการสร้างองค์ความรู้ให้แก่เด็กและเยาวชน ซึ่งก็จะเป็นการวางรากฐานที่ดีที่สุดในการป้องกันภัยพิบัติที่ร้ายแรง ซึ่งไม่เพียงแต่เฉพาะสึนามิเท่านั้นค่ะ โดยดร.สมิธได้ยกตัวอย่างเด็กหญิงชาวอังกฤษที่ชื่อทิวลี่สมิธซึ่งเรียนรู้ภัยสึนามิจากห้องเรียนและ 7 ปีที่แล้วค่ะ ขณะที่ทิวลี่มาเที่ยวทะเลในไทย ก็สามารถเตือนเมื่อเกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลลดลง ก่อนที่คลื่นสึนามิจะมาถึงทำให้มีผู้รอดชีวิตจากความรู้ของทิวลี่ค่ะ ไปดูกิจกรรม รำลึกภาคเช้าที่อื่นกันบ้างค่ะ ที่ลานประติมากรรมรำลึกสึนามิหาดกำมะลา มีการยืนไว้อาลัยและวางดอกกุหลาบขาวแด่ผู้เสียชีวิต ส่วนที่กำแพงแห่งการระลึกถึงสึนามิสุสานไม้ขาวอำเภอถลาง นอกจากจะทำพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ ญาติผู้เสียชีวิตทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ ได้นำพวงมาลาไปวางที่กำแพงเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้จากไป ปีนี้ทุกสถานที่ของการจัดกิจกรรมรำลึกก็จัดกันอย่างเรียบง่ายค่ะ 7 ปีสำหรับบางคนนะคะ อาจเป็นเวลานานพอที่จะลืมเรื่องบางเรื่อง แต่7 ปีที่ผ่านมาสำหรับเมืองป่าตองแล้วค่ะ ใช้วิกฤตที่โถมทับเข้ามานี้ เปลี่ยนมาเป็นโอกาสโดยเฉพาะการพัฒนาองค์ความรู้ และการสร้างเครื่องมือในการรับมือพร้อมเผชิญความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกวินาทีของชีวิต วันนี้ในรอบภูมิภาคค่ะ เราจะคุยเรื่องนี้ นะคะ เป็นกรณีศึกษาที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกชุมชน กับคุณชัยรัตน์สุขบาล รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ข้อมูลเบื้องต้นกับคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าปีนี้ค่ะเทศบาลเมืองป่าตองนั้นได้รับเลือกจากองค์การสหประชาชาติค่ะให้เป็นเมืองตัวอย่างของประเทศไทยในการจัดการภัยพิบัติท่านรองคะ7 ปีที่แล้วตอนสึนามิเกิดครั้งนั้นถือว่าเป็นวิกฤตของป่าตองป่าตองเองเสียหายสิ้นหวังหนักมากไม่แพ้กับพื้นที่อื่นเราเปลี่ยนวิกฤตนั้น ให้เป็นโอกาสเอาในด้านดูแลความเสี่ยงได้ยังไงคะ
ครับสำหรับ7 ปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมก็เป็นรองนายก 3 เดือนนะครับ เราก็มีวิกฤตภัยสึนามิเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าวิกฤตมันบางครั้งก็อาจจะเป็นโอกาสของเทศบาลเมืองป่าตองก็ได้
ค่ะ
หลังจากที่เราได้มีวิกฤตวันนั้นนะครับ มาจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงภัยพิบัติยอดเยี่ยมหรือว่า Role Model City จาก UN นะครับ ก็เลยทำให้ เมืองป่าตองเนี่ยใช้วิกฤตตรงนั้นเนี่ยมาเป็นโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความเสี่ยง ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในป่าตองนะครับ หลังจากนั้นเราได้มีการสำรวจจากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ป่าตองรวมถึงผู้ประกอบการทั้งหมดในเขตพื้นที่ป่าตองนะครับ ว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในหาดป่าตอง หรือว่าเมืองป่าตองแห่งนี้เนี่ยอะไรบ้างนะครับที่เป็นความเสี่ยง ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็มาเรียงลำดับนะครับ จากการที่ทำแบบสอบถาม แล้วก็ได้ทำประชาวิจารณ์จากพี่น้องประชาชนนะครับ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอันดับแรกนะครับ ที่พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญก็คือความเสี่ยงในเรื่องของอัคคีภัยนะครับ ความเสี่ยงที่ 2 ก็คือความเสี่ยงในเรื่องของแลนด์สไลด์ดินถล่มนะครับ และส่วนความเสี่ยงที่ 3 ก็คือความเสี่ยงในเรื่องของอุทกภัยนะครับ
ค่ะนั่นคือ
ส่วนในเรื่องความเสี่ยงสุดท้ายก็คือความเสี่ยงในเรื่องของสึนามิครับ
ค่ะการเก็บข้อมูลต่างๆจนออกมาเป็น4ความเสี่ยงนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องวิเคราะห์ตัวเราเองก่อน
ถูกต้องครับ หลังจากที่เราเกิดภัยสึนามิเนี่ยเราต้องหันมามองตัวเราเองก่อนว่าในจังหวัดภูเก็ตหรือว่าในพื้นที่ของเทศบาลเมืองป่าตองเนี่ยที่เราดูแลรับผิดชอบอยู่เนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เราต้องเอาตรงนั้นเนี่ยมาเป็นบทเรียนมาเป็นตัวอย่างนะครับ หลังจากเราสำรวจแล้วว่าความเสี่ยงของ ป่าตองเนี่ยมีความเสี่ยงด้วยกัน4ความเสี่ยงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปสำรวจลงไปอีกว่า
ค่ะ
detail ลงไปอีกว่าในความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยในเขตเทศบาลเมืองป่าตองเนี่ยเรามีด้วยกัน7ชุมชนนะครับ แต่ละชุมชนเนี่ยมีความเสี่ยงไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นชุมชนบ้านกะหลิมเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของสึนามิ และก็มีความเสี่ยงในเรื่องของอัคคีภัยนะครับ เนื่องจากว่าถนนหนทางหรือว่าซอกซอยในหมู่บ้านกะหลิมเนี่ยเป็นซอยแคบนะครับ เพราะฉะนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะป่าตองเนี่ยเราก็ต้องปรับด้วยนะครับในการจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างรถที่เข้ามาใช้ในการดับ อัคคีภัยนะครับ ก็ต้องมีความเหมาะสมไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ถ้าใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดับไฟได้ในซอย ซึ่งเป็นหมู่บ้านมีถนนแคบ ส่วนใน ตัวอย่างอีกตัวอย่างก็คือหมู่บ้านนาในนะครับซึ่งเขาก็มีความเสี่ยงในเรื่องของแลนด์สไลด์นะครับเนื่องจากว่าเราได้ร่วมมือกับมหาลัยเกษตรศาสตร์และรัฐบาลนอร์เวย์เนี่ยดูแลในเรื่องความเสี่ยงในเรื่องของแลนด์สไลด์ตรงนี้แต่แลนด์สไลด์ที่เกิดจาก ความเสี่ยงในป่าตองเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากน้ำมือของมนุษย์หรือว่า man-made นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ใช้โอกาสตรงนี้ครับมาควบคุมในเรื่องของการก่อสร้างว่าคนที่ทำการก่อสร้างในเขตพื้นที่ชุมชนนาในเนี่ยเขาจะต้อง วางฐานรากที่มั่นคงและแข็งแรงนะครับเนื่องจากว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นจุดเสี่ยงในเรื่องของแลนด์สไลด์ครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราได้ของแต่ละชุมชนในพื้นที่ป่าตองเองมันสามารถทำให้เราบริหารจัดการได้
ถูกต้องครับ
ว่าจะอุดจะป้องกันหรือจะจัดการความเสี่ยงของแต่ละชุมชนยังไง
ครับผมเนื่องจากว่าในแต่ละชุมชนเนี่ยเขามีคณะกรรมการชุมชนมีประธานชุมชนนะครับแล้วก็มีแม่บ้านนะครับมีกลุ่มอสม.เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยอย่างที่ท่านดร.สมิธพูดตั้งแต่เมื่อเช้านะครับว่าคนที่รู้ปัญหาของตัวเองดีที่สุดก็น่าจะเป็นคนซึ่งอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับเราก็ต้องให้โอกาสคนซึ่งอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ย คิดแล้วก็เสนอแนวว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยความเสี่ยงอะไรน่าจะเกิดความเสี่ยงมากที่สุดนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าอย่างกะหลิมเนี่ยเขาอยู่ใกล้ชายทะเลนะครับความเสี่ยงของเขาก็
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของสึนามิแล้วก็ในเรื่องของอัคคีภัยเนื่องจากว่าซอยเขาเนี่ยครับแคบ
ค่ะ
ครับ
นั่นคือมองย้อนไปลงรายละเอียดของแต่ละพื้นที่แต่ถ้าดูโดยภาพรวมของป่าตองที่ออกมาเป็น4ความเสี่ยง
ถูกต้องครับ ครับ
เรื่องแรกที่ชาวบ้านมองเห็นว่าเสี่ยงสำหรับเขามากที่สุดคือไฟไหม้
ไฟไหม้ถูกต้องครับผม
ค่ะแต่ในสายตาคนนอกพอมองเข้าไปเอ๊ะทำไมความเสี่ยงสูงสุดของพื้นที่ป่าตองทำไมไม่ใช่สึนามิ
ครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเรามานั่งคุยกันนะครับมีการจับกลุ่มนะครับแล้วก็ discuss กันว่าปัญหาสึนามิเนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงที่เกิดจากภัยสึนามิในจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังหวัดชายฝั่งอันดามันเนี่ยมันมีอยู่2จุดความเสี่ยงนะครับจุดแรกก็คือจุดที่เกิดเมื่อ 2004 นะครับวันที่
2004 ค่ะ
26 ธันวาคม 2004 ก็คือวันนี้ครับ เมื่อ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย